และแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้วนะครับ
กลับมามันกันต่อนะครับกับเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ไม่มีใครยอมใคร
บอกได้เลยว่า คู่นี้มันแน่นอน Introducing first
มีความสุขนะครับ กับวันหยุด
from the blue corner
ยาวๆกับช่องแปดครับ
thirty-two years of age with a fight record of twenty-six fights,
คู่นี้ชกกันพิกัดหก สิบสองกิโลกรัม
eighteen wins and seven losses คนนี้กำปั้นหนัก เตะหนักพร้อมลุย และแลกได้ในทุกสถานการณ์ From Myanmar
จากประเทศเมียนมา อ่องนาย
Nine
วัยสามสิบสองปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร
ส่วนนักชกในมุมแดงของเราในค่ำคืนนี้นะครับ อายุ สิบแปด ปีเท่านั้น ชกมาแล้ว สามสิบ ครั้งชนะมา ยี่สิบสอง แพ้มา แปด นะครับผมคนนี้เป็นดาวรุ่งจอมบวกเลยนะครับ สู้ไม่เคยถอยอาวุธหนักอันตรายและหมัดของเขานี่คมจากนครราชสีมาประเทศไทยหมื่นล้านต่อบัวบก
แม่ชื่อดีเหลือเกินครับจากโคราชครับนครราชสีมาครับหมื่นล้านต่อบัวมาศครับ วัยกำลังต้องการประทะครับสิบแปดครับคู่ต่อกรสามสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบแปด อ่ะ สุขหันษาสุขสันต์วันครอบครัวครับ เมื่อตอนหัวค่ำๆได้ดูมวยคาดเชือกมาแล้วมาดูเทปบันทึกการแข่งขันมันๆอีกครั้งหนึ่งครับชนิดที่ไม่มีใครยอมใคร กรรมการประสิทธิ์แก้วทองครับใครจะยอมใครครับดูคู่นี้ครับ ไทยกับเมียนมา นวมเปิดโกลบเปิดนะครับแบบนี้ครับ ไม่มีการไหว้ครูครับไม่มีมงคลไม่มีผ้าประเจียดครับ เราแยกแยะให้เห็นชัดเจนแล้วก็ไม่มีปลีกองครับ นี่คือมวยประเภทสี่
ชื่อดีเหลือเกินครับนักมวยไทยครับหมื่นล้านครับ
อ่าครับปีใหม่ไทยกำลังจะผ่านไปครับ ขอให้มีหมื่นล้านครับครอบครัวสุขภาพแข็งแรงครับ รวยด้วยร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับถึงจะดีครับ สองอย่างนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ปรารถนาครับ ก็สำคัญต้องออกกำลังกายครับแฟนๆครับ ร่างกายแข็งแรงสดชื่น หลั่งสารอะดรีนาลีนครับเหมือนดูมวยเนี่ยแหละครับมันตุ้มๆต่ำๆใจมันบีบสนุกดีครับตื่นเต้นครับ
แม่ยังอาศัยซ้ายยาวๆนะครับ หมื่นล้าน
ยังไม่รีบครับได้ช่วงนะครับ แต่ว่าอายุประสบการณ์อาจจะน้อยหน่อยครับ โอ้โหเอาแล้วครับเริ่มมาแล้ว
คนละตุบสองตุบแล้วครับ แฮ่ยังยิ้มได้นะครับเจอลูกถีบของอ่องนาย
โอ้โหเอาหนักแข้งบังเลยครับอ่องนายอาศัยกระดูกครับ ข้อมูลไม่ได้ผิดนะครับสามสิบสองครับอายุแต่ว่าหน้าตานี่ยังอ่อนละอ่อนอยู่เลยนะครับ นักมวยจากเมียนมาชมแควยิม แม่ทรงเดียวกับฮิปปี้สิงห์มณีเลยครับ หน้าตาเด็กครับ คนตัวเล็กๆอือเอาครับจิ้มหมัด เริ่มมาแล้วครับหมื่นล้านอุ้ยต้องระวังครับหมื่นล้าน ระวังขวาให้ดีครับมีซ้ายตบนะครับทางด้านของอองนายเคาะลำตัว ถีบลำตัวมาเป็นชุดแล้ว ต้องขยับกางเกงเลยครับหมื่นล้าน แม่ทำท่าจะเหลือสองบาทหรือเปล่าครับปากคอแตกไปแล้วนะครับ
เลือดกำเดาไหลทะลักมาแล้วครับหมื่นหมื่นล้านครับต้องเอาคืนเลยครับ โอ้โหมาแบบสวยสดงดงามครับชุดเมื่อสักครู่ของอ่องนาย
นี่ครับ ประสบการณ์ด้วยความ เป็นนักชกจากเมียนมาอาจจะคุ้นเคยหน่อยนะครับ ไม่ต้องโอ
โอ้ ยเจ้อบัดขวาครับร่วงเลยครับ
ย ศอกครับคุณมารุตดูดีๆครับศอกครับ
ศอกนะครับโอ้โห มันเร็วจริงๆครับ
อืมนี่ครับ ด้วยความใจร้อนครับวัยรุ่นครับจะเอาคืนครับ หักป้งเดียวครับศอกครับ และดูครับไม่รีบนะครับทางด้านของอองนาย ดูครับดึงเกมเลยครับได้หนึ่งนับมีหนึ่งแต้มมีบุญเก่าแล้ว มาอีกแล้วโอ้โห เลือด กลบปากไปแล้วครับทั้งโพรงจมูกและริมฝีปากครับ
โอ้มาโดนทีเด็ดในช่วงปลายยกนะครับหมื่นล้าน เดี๋ยวไปดูกันชัดๆครับว่าโดนอะไรครับ
อ่ะดูอีกทีนะครับ
โอ้โหนี่ครับสะบัดไปก่อนแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับ
เคาะสีข้าง
ตัดลำตัว โอ้โห
ฟับเข้าไปครับนั่นแหละครับ ศอกเต็มๆเลยครับ
ไฟดับไปแวบหนึ่งเลยละครับหมื่นล้าน
นี่ครับมุมนี้นะครับเปี้ยงเข้าไปครับ แม่ยังดีนะครับฟื้นเร็วครับ ฟับเข้าไปครับระยะประชิดครับ
นี่แหละครับแสดงถึงการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีนะครับร่างกายจะฟื้นเร็วครับ ไปดูกันต่อครับยกสองครับ
อ่าครับอย่าพลาดโดนอีกนะครับอาวุธแรงนะครับ อองนายจากชมแควยิมเมืองกาญส่งเข้าประกวดครับ กาญจนบุรีลูกศิษย์ของหนูนาครับ หัวหน้าคณะค่ายนี้เป็นสุภาพสตรีนะครับ มวยเมียนมามาอยู่เยอะครับ อ่าครับจะเอาคืนแล้วครับทางด้านของหมื่นล้าน
เอาคืนนี้ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะครับไม่ใช่ทะเลอะทะล่าเข้าไป
ครับนั่นแหละครับ มวยนี่เข้าไปห้ามหลวมนะครับ นะครับเสียงพรรคพวกทีมงานของ ตอบัวมาศบอกยาวๆยาวๆอย่าหลวมครับ
หักหน้าหัวทิ่มนะครับลูกนี้
ต้องกำมือนะครับต้องกำมือครับอย่าเผลอนะครับ นี่เป็นนวมเปิดนะครับ
โอ้โหคอยจ้วงหมัดสวนครับน่ากลัวครับหมัดของอ่องนาย
เขาฉลาดนะครับไม่ค่อยเตะนะครับสังเกตดูครับอ่องนาย ดึงแล้วจิ้มดึงแล้วจิ้มนะครับแล้วมีศอกหัก ระยะประชิด ดักแม่นๆนะครับ นี่ครับกรรมการประสิทธิ์บอกว่าอย่าแบมือนะอย่าแบมือนะ ให้กำนะครับ อาจจะเป็นนิ้วไปจิ้มตาจิ้มจมูกจิ้มปากได้นะครับ
ไม่ตกใจไม่รีบร้อนอะไรทั้งนั้นครับอ่องนาย
อย่างว่าครับพรรษาสูงนะครับ จะมงบินดีกว่าครับเอาครับเอาละแข้งบังอีกแล้ว
ยันไว้บังกันไว้ซ้ายยังไม่เข้าครับ แม่ขยับจะออกเหมือนยังไม่ออกนะครับ หมื่นล้าน กากาก็กลัวแล้วครับเสียวแล้วครับจะโดนสวน บทเรียนมีมาแล้วครับโอ้ยหมัดขวาดี
อ้าวจิ้มขวาสวยครับเมื่อสักครู่ โดนเต็มขมับเหมือนกันครับทางด้านของอ่องนาย อ่าครับก็เริ่มดีขึ้นครับทางด้านของหมื่นล้าน ต้องระวังครับเตะเตะซ้ายหน้าไปนี่แม่คางต้องกดเก็บให้ดีครับขวาต้องบังกระโดงคางไว้นะครับ
ดีต้องดีตลอดนะครับหมื่นล้านครับ มาแบบต่อเนื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวขวาจิ้มมาอีกนะครับอ่องนายแกนิ่งนะครับ
โอ้ปักศอกไม่โดน โอ้โหแกเงื้อมานู่นนะครับ จากท่าขี้เหล็กเลยครับทางด้านของอ่องนาย ขยับเดินเข้าไปครับแม่ตัวเล็กใจใหญ่จริงๆครับนักมวยเมียนมารายนี้
ก็อาศัยความนิ่งแหละครับด้วยประสบการณ์ครับมา
แม่นาดำบอกชี้ให้เตะล่างครับ โอ้ยเจอสวนลำตัวอ้าวแม่หมัดก่อนจากครับ อือหือดูครับ โพรงจมูกนี่มีเลือดไหลซิบๆออกมา ดูภาพช้าครับ
โอ้โหตั้งศอกเข้าไปครับ
บิดหัวทิ่มเลยครับลูกนี้ หลุดครับโอ้โหเจอฟันต้นขาฉาดใหญ่เลยครับ
ก็เห็นมุมสวยๆมุมเครนนะครับเมื่อสักครู่ ได้เห็นมาจากมุมบนบ้างครับ
อ่ะไปกันต่อครับ ยกสุดท้าย เข้ามาซ้ายยังหลุดครับหมื่นล้าน โอ้โหไต่เฉียวไป โอ้ไต่วืดวาดมากไม่ดีนะครับเปลืองแรงเปลืองกำลังครับ หมดความมั่นใจด้วย แทงเข่ายังไม่ได้
แม่เดินต้องเดินให้จริงนะครับ เดิน ขัดขาดประเภทถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนี่แม่ ความนิ่งของอองนายดักจิ้มเอานี่ ได้ชัดเจนกว่านะครับนี่ครับจะเตะจะเข่ายังไม่ไม่กล้าตัดสินใจนะครับดูแล้ว หักศอกซ้ายหน้า อย่างว่าครับพอเดินนับแล้วแม่ความมั่นใจมันหายครับ ขวาหลังอองนายนี่หนักจริงๆนะครับ
กลายเป็นมวยตัวสูงกว่าที่เก้งก้างไปเลยนะครับออกอาวุธเหมือนขาดขาดเกินเกินเลยครับหมื่นล้าน ความมั่นใจนี่อยู่ที่ทางอ่องนายนะครับ นี่ครับเตะไปก็ติดแขน
พี่เลี้ยงทีมงานบอกเดินซี่เดินซี่มา อ่าครับยังไงครับต้องตัดสินใจแล้วนะครับหนึ่งนาทีครึ่ง บี้ก็ต้องบี้เลยครับเวลาที่เหลือ
แม่ถ้าต่อยทรงนี้นี่อองนายสบายนะครับ มีเวลาคิด เตะหลุดอีก อองนายดูก็ไม่บุกนะครับไม่บุกไม่ถอยนะครับยืนนิ่งๆกลางเวทีครับ รอให้หมื่นล้านเดินเข้ามา
แม่ไม่กล้าลุยครับไม่กล้าลุยครับออกนายก็สบายครับแบบนี้ครับ
กลัวจะเจอของดีแล้วครับ ขวายังไปปลายหมัด ต้องขยันกว่านี้แล้วครับหมื่นล้านครับ ต้องออกอาวุธให้มากกว่านี้ ไม่อย่างนั้นอองนายนี่มีสิทธิ์คิดนะครับมีเวลาคิดครับ
กรรมการเตือนทั้งคู่ครับแม่อย่าเล็งกันนานครับ วิญญาณเพชฌฆาตต้องมีครับทั้งคู่ครับ
โอ้โหลูกนี้เตะตวัดครับโดนนะครับ แต่ว่ายังเป็นปลายปลายเท้า ช่วงสุดท้ายปลายยกแล้วครับ
แม่ไม่หมดก็เหลือน้อยครับโดนเข้าไปแบบนี้ ก็สบายเลยครับอองนายยืนขู่ไว้เฉยๆนะครับแม่ครับ ขยับมาก็เตะขยับมาก็เตะครับนี่ครับ
หมดยกสุดท้ายครับ โอ้ก็เรียกว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับฟาดฟันกันมาตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกสุดท้าย แหมก้าวมาแล้วก็ฟันเลยครับอ่องนาย จิ้มขวา โดนไปนี่เลือดจมูกซึมเลยนะครับ นี่ครับเตะตวัดโดนนะครับแพ้แต่ว่ามันไม่เต็มใบครับ
ผลคะแนนที่เป็นทางการอยู่ในมือของผมแล้ว และกรรมการทั้ง สาม ท่าน ให้คะแนนฝ่ายชนะ ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด And your winner by unanimous decision, Blue
คะแนนสามเสียงครับให้ไปที่อ่องนาย วันนี้เอาชนะคะแนนหมื่นล้านตอโบมาศไปได้ครับ